สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะจะมานำเสนอในหัวข้อของบัลเล่ต์ Modern Dance แล้วก็ Contemporary Dance ค่ะ เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ
เริ่มที่บัลเล่ต์นะคะ ในศตวรรษที่ สิบเจ็ด The Ballet Entry มีรูปแบบการแสดงเป็นฉากๆต่อเนื่อง เต้นตามความนิยมในสมัยนั้น มีกิริยาท่าทางของราชสำนักพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ จัดแสดงในห้องบัลรูม มีคนดูทั้งสามด้าน มองการแสดงด้วยมุมต่ำ ให้ความสำคัญแก่กระบวนแถวมากกว่าตัวนักเต้นเอง นักแสดงเป็นชายล้วนเป็นนักแสดงสมัครเล่น ยกเว้นผู้ฝึกสอนที่เป็นมืออาชีพและเป็นผู้จัดการแสดง ต่อมาในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ สิบสี่ เวทีมียกพื้นแบบอิตาเลียน คนดูอยู่ข้างหน้านักแสดง การแสดงอยู่สูงกว่าบนเวทียกพื้น เน้นจุดที่สนใจตัวนักเต้น โดยเฉพาะนักเต้นที่มีเทคนิคการเต้นที่ดีขึ้น ยากขึ้น มีนักเต้นอาชีพเพิ่มมากขึ้นค่ะ ต่อมาในช่วงคริสตศตวรรษที่ สิบแปด นะคะ ผู้ชายเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ ไม่มีสิ่งกีดขวางโดยเฉพาะช่วงขา ใช้ขาแสดงท่าที่ยากและสับสนได้ ส่วนผู้หญิงจะนุ่งกระโปรงบานที่หนัก ทำได้อย่างมากก็คือท่าเลื่อนตัวไปอย่างสง่ารอบๆเวทีและหยุดนิ่งในท่าเก๋ๆ และในช่วงกลางศตวรรษที่ สิบแปด มีการปฏิวัติเครื่องกายหญิงทำให้เป็นอิสระมากขึ้น พัฒนาบัลเล่ต์มีความแบบชัดเจนที่เรียกว่า บาเลดักซิยง เน้นการสื่อสารเนื้อหาสาระ เน้นการแสดงออกทางร่างกาย การแสดงสีหน้าท่าทางและอากัปกิริยา เรื่องราวคนธรรมดาถูกนำมาใช้แทนเรื่องราวเทพนิยาย และในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบแปด นะคะ ยุคโรแมนติกของบัลเล่ต์ เกิดการเต้นแบบเพอเดอเดการขึ้นปลายเท้า แม้จะยังไม่มีรองเท้าหัวแข็งก็ตาม ชุดที่ฟิตช่วงอก กระโปรงบานทรงระฆังสีขาวนวล กลายเป็นชุดที่นิยม ยกฐานะของนักเต้นหญิงเหนือกว่านักเต้นชาย นักเต้นชายจะเป็นแค่เพียงตัวประกอบ ส่วนนักเต้นหญิงเหมือนเครื่องจักรกล เกี่ยวข้องกับอารมณ์และสิ่งเหนือธรรมชาติ ส่วนมากเกี่ยวกับการหนีโลกความเป็นจริงไปสู่โลกที่เหนือความเป็นจริงค่ะ ต่อไปจะเป็นประเภทของบัลเล่ต์นะคะ หนึ่ง บัลเล่ต์ที่มีเรื่องราว เป็นการแสดงบัลเล่ต์ที่มีการเล่าเรื่อง มีการดำเนินการเรื่องผ่านการแสดงท่าทาง มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดของเรื่อง บัลเล่ต์ที่มีเรื่องราวเป็นที่รู้จักและมีชื่อเสียงในช่วงศตวรรษที่ สิบเก้า เช่น The Sleeping Beauty The Nutcracker และนอกจากนี้ยังมีการนำเรื่องราวคลาสสิกและนวนิยาย เช่น The Great Gatsby หรือ The Three Musketeers มาดัดแปลงเป็นบัลเล่ต์เช่นกันค่ะ ต่อมาการแสดงบัลเล่ต์ที่ไม่มีเรื่องเล่า เป็นการแสดงบัลเล่ต์ที่ไม่มีพล็อตไม่มีเนื้อเรื่อง แต่นักแสดงใช้การเคลื่อนไหวของร่างกายและองค์ประกอบการแสดง เพื่อตีความดนตรีในการแสดงออกเพื่อสื่อถึงของอารมณ์ โดยมีจอร์จ บาเลนไชน์เป็นนักออกแบบท่าเต้น เป็นนักบัลเป็นผู้สร้างบัลเล่ต์ที่มีชื่อเสียงอีกคนนึงค่ะ ต่อมา Classical Ballet นะคะ มีความสง่างาม การเคลื่อนไหวอย่างลื่นไหล มีการใช้เทคนิคเฉพาะ เช่น การ turn out การรักษาสมดุลของร่างกาย ส่วนมากเป็นการแสดงที่มีเนื้อเรื่อง มีการเล่าเรื่อง และมีการแต่งกายที่ประณีตงดงาม เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน แบ่งออกเป็น สอง ประเภทคือ Classical Ballet กับ Romantic Ballet ค่ะ โรแมนติกบัลเล่ต์นะคะ นักเต้นหญิงจะมีบทบาทท่าทางการแสดงมากกว่านักเต้นชาย เรื่องราวหรือวรรณกรรมที่ใช้ในการแสดงเป็นเรื่องราวเหนือธรรมชาติ พัฒนาถึงความรัก จิตวิญญาณ สิ่งที่ไม่สามารถเป็นไปได้ สิ่งเพ้อฝันหรือจินตนาการ เช่น บัลเล่ต์เรื่อง ลาซิฟิกจีเซล ส่วนกิริยาท่าทางในการแสดงนะคะ โดยมากจะเชื่องช้ามากกว่าบัลเล่ต์คลาสสิก กระบวนการท่าเทคนิคไม่ค่อยปรากฏความพิสดาร ความยากในการปฏิบัติ นักเต้นหญิงจะนิยมใส่กระโปรงพองยาวจรดแข้งสีขาวทรงระฆังคว่ำที่เรียกกระโปรงทูทู ต่อมานะคะ Classical Ballet วรรณกรรมหรือเรื่องราวที่ใช้ในการแสดงใกล้เคียงหรือเหมือน และมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น เรื่องราวมีความเป็นรูปธรรมที่สามารถเข้าถึงและจับต้องได้ เนื้อหาจะมีเรื่องราวของนิทาน นิยาย เรื่องเล่าตำนาน บทประพันธ์ ตลอดถึงวรรณกรรมของกวีผู้โด่งดังในโลก เช่นเรื่องเจ้าหญิงนิทรา ซินเดอเรลล่าค่ะ นักเต้นหญิงและนักเต้นชายมีความทัดเทียมกันในการแสดง แบ่งโครงสร้างทางการแสดงให้เห็นอย่างชัดเจน เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายมีความกระทัดรัด เปิดให้เห็นท่าเต้นที่ยากและแม่นยำของช่วงขาเคลื่อนไหวได้ได้โดยสะดวกและเอื้อต่อการปฏิบัติท่าเทคนิคค่ะ มีการปฏิบัติท่าเทคนิคทั้งชายและหญิงที่มีความยากและซับซ้อน เช่น การหมุนตัวมากกว่าหนึ่งรอบ การกระโดดเตะขาในอากาศ การตีสลับขา ตลอดจนการเต้นในกระบวนท่าการใหญ่เหล่านี้ค่ะ และต่อไป Neoclassical Ballet ถูกพัฒนาขึ้นในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ โดยนักออกแบบท่าเต้น จอร์จ บาเลนไชน์ มีลักษณะเฉพาะต่างๆ คือมีการเพิ่มความเร็ว มีการใช้พลังงานในการเคลื่อนไหว การแสดงท่าทางที่ไม่มีความสมดุล การแสดงสั้นๆ ไม่มีการเล่าเรื่อง มีการใช้เครื่องแต่งกายที่เรียบง่าย และประเภทสุดท้ายนะคะ Contemporary Ballet หรือบัลเล่ต์ร่วมสมัย ได้รับอิทธิพลจากการเต้นสมัยใหม่ นักออกแบบท่าเต้นร่วมสมัยที่มีชื่อเสียง เช่น Tyra Tramp หรือ Paul Taylor หรืออีกคนอื่นอีกมากมายนะคะ ลักษณะของบัลเล่ต์ร่วมสมัยคือ มีการเคลื่อนที่ การเคลื่อนไหวอยู่กับพื้น การ turn in มีการเคลื่อนไหวที่กว้างและมีท่าทางที่ไม่ตายตัว อาจใส่หรือไม่ใส่รองเท้าสำหรับการเต้นก็ได้ค่ะ ต่อไปจะเป็นคลิปตัวอย่างการแสดงต่างๆนะคะ
ต่อไปนะคะจะเป็นประวัติความเป็นมาของ Modern Dance ค่ะ จากสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนักเต้นในยุโรปและอเมริกานั้นประสบปัญหา เนื่องจากการขาดการสนับสนุนการเต้นในราชสำนัก จึงทำให้เกิดการคิดค้นการเต้นที่มีท่าทางลีลาแปลกใหม่ โดยที่ไม่เคยปรากฏการเต้นแบบนี้ขึ้นมาก่อน ประกอบกับศิลปินชาวเยอรมันและเบลลอยค่ะ หรือว่านักบัลเล่ต์นั่นเอง ที่เบื่อการเต้นบัลเล่ต์เนี่ยได้รวมกันพยายามปรับปรุงการเต้น แล้วก็สร้างสรรค์การเต้นใหม่ๆ ที่เรียกว่า Modern Dance นั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะอันเป็นเอกลักษณ์ของ Modern Dance นะคะ จะประกอบไปด้วยท่าทางที่ยาก อาการที่นอกเหนือการควบคุม ท่าทางที่เป็นเหลี่ยม การเต้นที่ติดดิน แล้วก็ความเด็ดเดี่ยวกับความน่ากลัวค่ะ Modern Dance นะคะ เป็นบัลเล่ต์เพื่อสร้างสรรค์การเต้นตามแบบของตนเอง มีความเป็นตัวของตัวเองสูงในการที่จะสื่อลักษณะการแสดงออกทางความรู้สึกผ่านการเคลื่อนไหวของร่างกาย ให้มีความสอดคล้องกับแนวความคิดในการแสดงได้อย่างลงตัวค่ะ ซึ่งจะทำให้สะท้อนถึงความรู้สึกของผู้เต้นจากอารมณ์ภายใน สื่อถ่ายทอดออกมาด้วยท่าทางลีลาการเต้นที่แปลกใหม่ ยอมรับสิ่งใหม่ๆ แทนการหันเข้าหาระเบียบประเพณีเดิม มีแนวความคิดใหม่ๆเกิดขึ้น ในส่วนของการออกแบบฉาก เครื่องแต่งกาย ไฟและก็เพลงเนี่ยทำให้มีการเกิดสิ่งใหม่ๆ เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันเลยค่ะ มีการนำแดนซ์ออกตามสถานที่ต่างๆ หนีความซ้ำซากของเหลี่ยมเวทีเดิม เช่น สวนสาธารณะ พิพิธภัณฑ์ หรือแม้แต่บนถนน เสมือนนำเอาสถานที่เหล่านั้นเนี่ยเป็นฉากละครค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูบุคคลตัวอย่างกันบ้างค่ะ บุคคลที่เพื่อนๆแล้วก็คุณครูนะคะ เห็นในสไลด์ก็คือ อิซาดอร่า ดันแคนค่ะ เป็นนักเต้นชาวอเมริกันที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นผู้กำเนิดศิลปะการเต้นโมเดิร์นแดนซ์ ช่วงแรกเนี่ยผลงานไม่ค่อยประสบความสำเร็จในประเทศสหรัฐอเมริกาเท่าไหร่ แต่ว่าได้รับความนิยมและก็ประสบความสำเร็จในต่างแดน อิซาดอร่า ดันแคนนะคะ เป็นผู้บุกเบิกในการแลกเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการนักเต้น โดยทำให้การเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยมีอิสระ ไร้ซึ่งพันธนาการ แล้วยังสามารถแสดงความรู้สึกโดยการเคลื่อนไหวร่างกายเป็นสื่อ นอกจากนี้เธอนะคะ ยังได้รับแรงบันดาลใจในการเต้นจากศิลปะการละครในยุคกรีกโบราณ เต้นแบบเท้าเปล่าประกอบกับดนตรีอีกด้วยค่ะ เอาละค่ะ ปัจจุบันนะคะชีวิตของแดนเซอร์ทั่วโลกเนี่ยผิดกับเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วมาก เพราะว่ามีการยอมรับมากขึ้นในสังคม ไม่ถือว่าผิดศาสนาหรือว่านอกคอกอีกต่อไป แล้วก็นักเต้นหญิงนะคะ ไม่ต้องอาศัยบุญบารมีของผู้มีอันจะกินเนี่ยมาเป็นคู่รัก ซึ่งทั้งบัลเล่ต์และโมเดิร์นแดนซ์เนี่ยทุกวันนี้นะคะยังคงต้องมีการปรับปรุง แล้วก็เปลี่ยนแปลงตามความกดดันทางสังคม เศรษฐกิจ การเมืองรวมไปถึงศิลปะด้วยค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นคลิปตัวอย่างเชิญรับชมได้เลยค่ะ
Mm. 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 When I'm nervous, I have this thing, yeah, I talk too much. Sometimes I just can't shut the hell up. It's like I need to tell someone, anyone will listen, and that's where I seem to mess up. Yeah, I forget about the consequences. For a minute there, I lose my senses. And in the heat of the moment, my mouth starts going, the words start flowing. Ah, but I never meant to hurt you. I know it's time that I learned to treat the people I love like I wanna be loved. This is a lesson learned, and I hate that I let you down. And I feel so bad about it. I guess Karma comes back around. 'Cause now I'm the one that's hurting, yes. And I hate that I made you think that the trust we have is broken. So don't tell me you can't forgive me, 'cause nobody's perfect, no, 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 no. No, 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 no. Nobody's perfect, no.
I am not a stranger to the dark. Hide away, they say, 'cause we don't want your broken parts. I've learned to be ashamed of all my scars. Run away, they say, no one will love you as you are. But I won't let them break me down to dust. I know that there's a place for us, for we are glorious. When the sharpest words wanna cut me down, I'm gonna send a flood, gonna drown 'em out. I am brave, I am bruised, I am who I'm meant to be. This is me.
ประวัติความเป็นมา Contemporary Dance เป็นรูปแบบการเต้นที่เกิดขึ้นในช่วงศตวรรษที่ ยี่สิบ พัฒนาควบคู่มากับการเต้นแบบใหม่ในประเทศอังกฤษ การเต้นในประเทศทางแถบอเมริกา ยุโรป และในทวีปเอเชียจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน เทคนิคการเต้นค่อนข้างกว้าง เนื่องจากสามารถเป็นได้ทั้งเทคนิคที่ใช้ในการเต้นโมเดิร์นแดนซ์ โพสต์โมเดิร์นแดนซ์ การแสดงสด การเต้นแบบคู่หรือเป็นกลุ่ม การเต้นที่นำการแสดงละครเข้ามาประกอบ เป็นการเต้นที่นำเทคโนโลยีต่างๆเข้ามาประกอบ เป็นการพัฒนาทางด้านความสามารถทั้งทางร่างกายและจิตใจของมนุษย์ อาจเป็นการแสดงออกถึงความแข็งแรงและแข็งแกร่งของร่างกาย ความสามารถในการยืดหยุ่นและความสามารถพิเศษต่างๆของร่างกาย หรือแสดงถึงความสามารถในการออกแบบท่าเต้น เทคนิคการออกแบบการแสดงในรูปแบบต่างๆ การเต้นแบบ Contemporary Dance ในประเทศไทยนะคะ เริ่มขึ้นได้อย่างไรก็ยังไม่มีการบันทึกไว้เป็นหลักฐานที่แน่ชัดค่ะ แต่กระนั้นนะคะก็ยังสามารถกล่าวได้ว่า น่าจะมีการเริ่มเต้นสมัยใหม่ที่เรียกกันว่า Modern Dance เกิดขึ้นในช่วงระหว่างปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหนึ่ง ถึง สองพันห้าร้อยห้า โดยกลุ่มนักเรียนไทยที่ได้ไปศึกษายังประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกาในช่วงเวลานั้นค่ะ วิธีการและท่าทางที่ใช้ในการนำเสนอจะสามารถแบ่งออกได้เป็นสองลักษณะค่ะ ได้แก่ หนึ่ง การนำเอาศิลปวัฒนธรรมไทย เข้ามาผสมผสานกับศิลปะในรูปแบบอื่นๆ ตัวอย่างเช่น การเต้นที่เป็นการเคลื่อนไหวแบบตะวันตก แต่ใช้เนื้อเรื่องหรือแนวความคิดที่เป็นไทย หรือการผสมผสานการเคลื่อนไหวและท่าทางของนาฏศิลป์ไทย และนาฏศิลป์ตะวันตกเข้าด้วยกัน สอง การใช้ศิลปะและการเคลื่อนไหวแบบตะวันตกล้วนๆ ในสมัยก่อนคนทั่วไปที่ไม่มีความรู้หรือความสามารถทางด้านการเต้นรำ จะไม่กล้าเข้ามาเป็นผู้ออกแบบท่าเต้นค่ะ แต่ในปัจจุบันการศึกษาได้เปิดกว้างขึ้น ผู้คนมีความรู้ความสามารถหลากหลายขึ้น ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคนรุ่นใหม่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์และกล้าที่จะแสดงออกมากกว่าค่ะ ต่อไปนี้จะเป็นคลิปตัวอย่างนะคะ
You said you don't have to speak. I can hear you. I can feel all the things you've ever felt before. I said it's been a long time since someone looked at me that way. It's like you knew me and all the things I couldn't say.
Together, to be together and be together, to be together and be together, to be together and be together, to be together and be.
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้นะคะ หากผิดพลาดประการใดพวกเราต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ